ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง N Family Channel นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวกรอบรูปนะครับนี่กรอบรูปที่ผมส่งไว้เป็นเทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันก่อนเลยครับ
เดี๋ยวมามีแกะให้
ใช่ครับเพราะหมามี
ใช้คัตเตอร์
เกาหัวทำไมอะครับ
ว่า ขั้นตอน คัน
มันเป็นกรอบรูปงานแฮนด์เมด
ใช่
จริงๆมันมีแบบให้เลือกในเพจของเขา แต่ว่าฮันนานจะเป็นคนเลือกแบบเอง เขาจะให้เลือกสีเอาสีพื้นสีอะไร paint การ์ตูนลายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ผมเอาเพ้นการ์ตูนเป็นเทนแล้วก็พื้นสีเหลืองครับ
เดี๋ยว
แล้วก็กรอบเป็นสีแดง
มามีเปิดให้เพราะว่าใช้คัตเตอร์
ใช่ กัน ธนาคารมินิอนากาวะ
นะระวังระวัง
ตัว โอ้ยต้องระวังขนาดนี้หรอไหม
ระวังหงายหลังครับ
นี่ขนาดระวังพัดเสื้อแล้ว ยังต้องมาระวังหงายหลังอีกเนี่ย
โอ้ยระวังครับลูก
แล้วมิอยากเห็นอยากรู้เอ้ยไม่เห็น
เปิดทีละอัน
เดี๋ยวตกครับ
เปิดทีละอัน เอาของใครก่อน
ตัวของให้นานก่อน
ของฮันนานก่อน
ไหนอันไหนอันไหน
เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนเราเอาออกมาจากกล่องก่อน
ไหนครับนาน ที่ใจอ่ะ ไหนครับของนาน
อึ๊บ เอากล่องไว้ข้างล่างเลย
ไหนครับของนาน
ว้าวสวยสวยจังเลย
นี่ ของนาน
เดี๋ยวมามีเอาให้ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเขาแพ็คมาแบบไหน เขาแพ็คมาแบบนี้
ป๊าป๊า
จะมีหูห้อย
มาดูกับรูปแล้ว
เรียกว่า เดี๋ยวสิเรารีวิวก่อน
โอ้สวยมาก แกะกันเลย
เดี๋ยวฮันนานแป๊บนึงนะ
ของน้องเป็นไดโนเสาร์
เดี๋ยวเอาของมามีไว้ข้างล่างก่อนเอาของใครก่อน
เอาของนานไง
อ้าวแกะเลยเดี๋ยวมามีแกะอันนี้ให้
ลืมเหรอ
อันนี้โอ้ย แถมที่ร้านเขาให้ของแถมมาด้วย เดี๋ยวเราดูทีละอัน
ของใครครับ
อันนี้ของใครครับ
เจ็บอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เยอะเยอะเยอะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ฮันนานครับ
เยอะเยอะถือด้วย
อันนี้ของใครครับ
ของนานนะ
โอ้ยสวยจังเลย
นี่เป็นเทน
เดี๋ยวนะ
ดูเดิมเป็น
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกัน <laughs> น้องตื่นเต้น ให้กล้องดูให้กล้อง
นี่ของ
อันนี้ของฮันนาน ว้าว ฮันนานจะเอาฮันนานทำเป็นพื้นหลังสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
พื้นหลังสีเหลืองกรอบสีแดงแล้วก็
แกะแล้วครับ
ลายเบนเทนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
ไม่
อันนี้เป็นรูปตอนฮันนาน เพิ่งคลอดที่โรงพยาบาลเห็นไหม อันนี้ฮันนานหมดเลย อันนี้ฮันนานอยู่อนุบาลอะไรครับอุ้ยน้อง
มือทำอะไรอะลูก
อยากดูน้องอยากดู
อ๋อ มามีอันนี้อยู่เตรียม A อยู่
อยู่เตรียมอนุบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้
แต่ตอนนี้เราอยู่
เหมือนน้องฮัซซานเลย
แต่ตอนนี้เราอยู่อ.2 นะครับ
ครับนี่
น้องมั่ง
เดี๋ยวครับ
นี่ของน้องใช่ไหม
ครับรอสักครู่ครับลูกรอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ
ของน้อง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 
แกะเลยได้ไหมครับ
เออน้อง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 อยากเอาน้องอยากเอา
แกะเลยไหม
เดี๋ยว
ของน้องนี่ ดอกไม้หลุด
เอา ไม่รู้ แกะค่อยๆดิลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเอากาวติดได้อันนี้
เบาๆครับเบาๆเบาๆครับเบาๆครับลูกเบาๆครับ
เดี๋ยวมามิแกะให้มามิแกะให้ นี่ฉีกมันมีสกอตเทปเห็นไหมลูกเนี่ยฉีกแบบนี้นะครับเนี่ยฉีกสกอตเทปออก
ตรงนี้ครับลูก
โอ้ของน้องฮัซซาน
นี่
ฮันนานก็เป็นคนเลือกแบบให้น้องฮัซซานเองเหมือนกัน
ไดโนเสาร์
น้องนะ
นี่ไดโนเสาร์ อุ้ย
เห็นรูปตัวเองมาดู มาดูเห็นรูปตัวเอง
นี่ใคร ไม่เคยไม่เคย
อุ้ยใครครับ น้องฮัซซาน
นี่ ดูดู
เป็นลายสีรุ้งเรนโบว์
เดี๋ยวก่อนอันนี้ป๋า
อันนี้ตอนน้องฮัซซานคลอด เมื่อกี้ก็มีตอนฮันนานคลอดเห็นไหม
อัน นี้ป๋าช่วยเหรอ
ป่าเข้าไปที่ห้องคลอดด้วยอุ้ยน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นน้องเห็นรูปตัวเองอ่ะให้น้องดูอ่ะให้ เพื่อนๆดูก่อน
เอ้า
ไหนไม่ขาดลูก
ไม่ขาดครับ
อันนี้ของน้องฮัซซานนี่ อันนี้รูปนี่รูปใครครับ รูปใครครับ รูปใครครับ รูปตอนน้องเด็กๆนะ นี่ อันนี้ตอนเกือบปัจจุบันอัน ที่ผ่านมานี่ อุ้ยชี้ใหญ่เลยชี้ใหญ่เลย
ต่อไปของหมามี ให้หมดไปยายแล้ว
ครับ
อุ้ยน้องฟินน้องจะไปเอาหารูป
ต่อไปของหมามี ต่อไปของหมามี
เดี๋ยวต่อไปของครอบครัว โอ
ของหมามีครั้บอันนี้ของหมามี
อันใหญ่เบ้อเร่อเลย
อันนี้ของหมามี ว้าว
เดี๋ยวนี่น้อง
มีตัวการ์ตูนแบบนี้ด้วย
นี่น้องนี่ ของเรานี่
ของเรา
นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมามีแกะให้แกะให้แกะให้ ช่วยกันช่วยกัน
ดึงตรงนี้ครับลูก
ดึงที่เป็นรอยต่อก่อนนะครับ
เบาๆครับลูก
อ๋อตัวการ์ตูน
เห็นไหม
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
โอ้ระวังระวังระวังมันโดนดอกไม้หลุดลูก
เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับลูก
เวลาแกะค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง
นี่
เอาค่อย ว้าวเดี๋ยวมามีเช็ดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมามีเช็ดรอย
รอครับ
เช็ดตรงตานานด้วยเนาะ
เปื้อนก่อน
ครับครับ
เช็ดตานานด้วยเนาะ
ครับ
นี่ อันนี้นะเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูเอง
ขยับมาข้างนี้หน่อยนี่อันนี้เป็นของครอบครัวเรา อันนี้ฮันนานก็เป็นคนเลือกฮันนานบอกว่า อันนี้เป็นสีที่มามีชอบ อันนี้เป็นสีที่ป๋าชอบใช่ไหม แล้วก็
ป๋าชอบสีเขียวกับมัมมี่ชอบสีส้ม
ใช่ครับมามีชอบสีส้มป๋าชอบสีเขียว แล้วก็ตัวนี้
ฮันนาก็ชอบสีเขียวเหมือนกันครับ
นี่ครับฮันนานแล้วก็ตัวนี้ตัวที่อยู่ในรถมามีใช่ไหม ที่มามีชอบ น้องดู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 โอ้น้องอยากดูน้องอยากดู ไหนดูซิมีรูปอะไรบ้าง ดูสิครับไหนมีรูปอะไรบ้างครับ
เฮ้ยนั่น
นี่
พี่ป๋า
อันนี้ตอนเราไปเชียงใหม่กัน
ใช่
อันนี้ตอนฮันนันเล็กๆใช่ไหม
แต่ตัวนี้เราไปไหนกันนะ
อันนี้เราไปสุเหร่าวันอีดนะอ่ะไหนไหนน้องไหนน้องไหนน้อง
นี่
ไหนน้อง นี่นี่น้องนี่นี่นี่
นี่ใครเลย เออนี่อาตานนี่อาตาน
อุ้ย ไม่เห็นตัวเอง
ซัน
นี่อันนี้ตอนหนีตอนโตหน่อยแล้วนี่วินนี้บางฮันนันตอนโตแล้วเห็นไหม โอ้
แล้วตัวนี้เราอยู่โอไหนอ่ะ
อุ้ยจง นี่ไงอันนี้อันนันอยู่อ2อันนี้ตอนที่เราไปทะเลกันเนี่ยที่เราไปหัวหินกัน น้องอย่าแกะดอกสิครับ นี่ นี่อันนี้ตอนน้องฮัซซานโกนผม อันนี้ใคร อันนี้ใคร อันนี้ใคร
อ๋อ
อันนี้ใคร ฮันนาน
ไม่มีตอนที่เรากินบุญเหรอ ไม่มีตอนที่เราไปกินบุญเหรอ
นี่ไง เราไปกินบุญเราไปงานกัน
อ๋อ
อันนี้ตอนนั้นเล็กอยู่ อันนี้นี่
โอ้น่ะชอบภาพเมีย
ชอบภาพนี้เหรอ นี่อันนี้ใคร อันนี้ฮันนานหรือน้องฮัซซาน ฮันนานใช่ไหม
เพราะว่าถุงดูถึงมือสิ
คร
นะถุงัมือ
บ โอ้ถึงมือของฮันนานจำได้
นี่หมวกขนานด้วยเนี่ย
ครับ อันไหนอ่ะให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง ครับ
ในแค่ดันมันเก่า ไม่มี
จริง
ภาพที่นานหล่อกว่านี้หรอ ภาพที่นานหล่อกว่านี้
มีสิครับก็หล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์และกดกระดิ่งและกดชับ channel ให้ช่อง i Family เราด้วยนะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นั้น
ตึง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 
ไม่